ครับผมก็สวัสดีนะครับผม ช่างปั๊กหนองคายนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวนะครับเพนียดกระจก เป็นเพนียดกระจก สองหน้าสองชานนะครับ สองชานซึ่งตอนนี้ <coughs> ก็เริ่มเข้าฤดูกาลต่อนกแล้วนะครับ ก็จะมีเริ่มมีนกอีลุ่มเข้ามาแล้วนะครับ เพราะว่า ทางบ้านเริ่มได้ยินฮ้องแล้วนะครับ แต่ว่ายังบ่มีเวลาได้ไปต่อเพราะว่าผมก็ ขึ้นงานรถไถ งานรถไถกับงานนี่มันก็จะมาชนกันนะครับ ผมจะได้เฮ็ดไว้แค่ <coughs> ในช่วง เดือนนี้หา เมษาพฤษภากลางเดือนพฤษภาเนี่ยก็คือว่า ก็จะเป็นประมาณละอาทิตย์ละ10ตัวนะครับผมอาทิตย์ละ10ตัวถ้าไผทันก็ทัน บ่ทันก็ถ้าบ่ซื้อเจ้าอื่นก็รอนะครับต้องรอยาว เพราะปีนี้ผมอยู่ผู้เดียวนะครับมื้อนี้ก็ มีจะออกไป2ตัวนะครับที่ทำสีเฮ็ดสีแล้วเรียบร้อยคือรอแพ็ค ตอนนี้กำลังจะแพ็คส่งนะครับไป2ตัว <coughs> นะครับมันก็เหลืออยู่9ตัวแต่ว่าตัวหนึ่ง เหล็กไอ้ <coughs> ตัวมันบ่พอข้างหนึ่งนะครับก็เลย ตอนนี้พวกที่สำเร็จเฮ็ดแล้วเฮ็ดสำเร็จแล้วก็เลยมีอยู่7ตัวนะครับ7ตัวก็เป็น8กับตัวที่ยังบ่แล้ว นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่อยากได้ก็ทักเข้ามาเลยครับ ในช่วงอาทิตย์นี้ ไปหาสิ้นเดือนนี้นะครับ ผมจะออกให้เบิด10ตัวแล้วก็ อาทิตย์หน้าของ อาทิตย์แรกของเดือน พฤษภานะครับก็อาจจะเป็น10ตัวเพราะว่าปีนี้บ่มีลูกน้องนะครับลูกน้องก็ สร้างนัดก็ไปอยู่นำ ไปเป็น คนงานลงน้ำกรดนะครับล้างอัดฉีดพร้อมแล้วก็พรานตุบก็ ลงระยองแล้วนะครับเหลือผมผู้เดียว เมียก็บ่มี ก็เลย ต้องได้ ขึ้นงานรถไถพร้อม แล้วก็มื้อใดวันพระใหญ่ ก็ต้องสละเวลามาเฮ็ดเพนียดนะครับ เพราะฉะนั้นของปีนี้ก็สิน้อยกว่าทุกปีนะครับ สำหรับท่านใดที่ ต้องการอยากได้นะครับ ของนี่สเปคเดียวกันเบิดนะครับคือกันเบิดทุกคนเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นมาตรฐานแล้วนะครับมาตรฐานคือ จะเป็นแบบนี้ตลอดไปเลยนะครับ สำหรับตัวที่แล้วก็สิเฮ็ดสีเป็นสีดำแล้วก็ ผู้ใดอยากได้แบบมีกระจก แบบบ่มีกระจกหรือว่ากระจกจะไปซื้อเอาเองก็ทักเข้ามาสอบถามราคาก็ติดต่อเข้ามากันได้ครับผม ผมก็สิฝากเบอร์โทรไว้นะครับเบอร์โทรผมเป็น ID LINE เลยนะครับผม อันนี้สีส่งไปก็มีตัวหนึ่งเอากระจกตัวหนึ่งบ่เอากระจกนะครับ ไปจังหวัดใดเดี๋ยวผมก็ลืม นครปฐมบ่ นะครับเขียนไว้อยู่บ้านนี่ นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่7ตัว8ตัวนะครับเพราะว่าเพิ่งเฮ็ดแล้ว มาวันที่16หลังสงกรานต์ก็เฮ็ดงาน16 17นะครับ แล้วก็18ก็ไปไถนาก็พอดีมื้อนี้19มั้ง แล้วก็สิแพ็คของส่งนะครับ จังใดก็ขอฝากไว้นำนะครับสำหรับท่านใดที่เคยซื้อเคยอุดหนุนไปแล้วก็คงสิรู้ว่า มันเป็นจั่งใดนะมันคุ้มค่านะครับของผมนี่มันต่อได้ทั้งนกกวักนกอีลุ่มมันใหญ่นะครับ เป็นเพนียดตัวใหญ่ เมตร 10 เซนนะครับ กางออก2ด้านก็คือเมตร 10 เซนนะครับเมตร 10 เซนก็คือ สามารถตบไก่ป่าได้สบายนะครับ ตบไก่ป่าได้สบายเลยนะครับ นกกวักนกอีลุ่มนกเขา ซุมใดเก่งๆที่ลงหน้าดินนะครับเราสามารถไปต่อได้เลยนะครับผม คือประโยชน์มันหลายราคามันก็ เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าผมก็ขายความรู้ขายวิชาแล้วก็มันบ่เป็นสิ่งเฮ็ดยาก มันบ่เป็นสิ่งเฮ็ดง่ายนะครับ ถ้าว่ามันเฮ็ดง่าย ผมบอกเลยว่าในประเทศไทยนี่ ก็ บ่มีผู้ใดเฮ็ดคือของผมได้นะครับแม่นสิเอาของผมไปเป็นแบบ ก็จะบ่คือของผมนะครับ นี่แหละ <coughs> สภาพสเปคนะครับ ตีนก็สิเป็นแบบตีนเหยียบนะครับสำหรับผู้ใดที่ได้กระจกไป ที่จะซื้อนะครับบ่ต้องคิดยากว่า จะหากระจกบ่ได้แล้วก็สิใส่กระจกบ่ได้ผู้ใดซื้อไปต้องใส่กระจกเองเบิดนะครับ กระจกก็คือ2แผ่น เสียบลงไปในนี้ ผมจะปาด ร่องกระจกร่องใหญ่นะครับปาดร่องใหญ่เพื่อว่า เราก็เอากล่องที่ผมแพ็คของไปนะครับ ปาด คือผมจะแพ็คกระจก นี่ครับ นี่คือกระจก นี่ก็คือกระจก ปาดอันนี้ ชิ้นหนึ่งนะครับ ยัดเข้ากึ่งกลางระหว่างกระจกสองด้านนะครับ ให้กระจกมันอยู่ข้างนอกจังซี่ ด้านนี้กับด้านนี้นะครับแล้วก็ซุบลงไปนะครับให้มันฟิต ให้มันฟิตได้ เท่าใดแห่งดีนะครับถ้ามันฟิตแล้ว มันก็สิบ่เกิดการขยับเขยื้อนแล้วมันจะบ่แตกง่ายนะครับ แล้วก็ อย่าไปวางทั่วทีปนะครับเพราะว่ากระจกนี่จั่งใดมันก็เปราะบางอยู่แล้ว ถ้าท่านบ่อยากให้มันเปราะบางคือมันใส่3มิลได้ผู้ใดที่ซื้อไปแบบบ่มีกระจกก็ไปใส่3มิล แต่ว่าถ้า3มิลนะครับมันจะหนัก แต่ขนาด2มิลนี่ มันก็โลหนึ่งแล้วนะครับ2แผ่น กิโลหนึ่งนะครับส่วนถ้าเราใส่3มิลมันก็อาจจะเป็นโลครึ่งหรือ2โลนะมันจะหนัก เพนียดนี่มาตรฐานเดียวกันเบิดครับหนักประมาณ2โลครึ่ง นะครับ2โลครึ่งมันก็บ่ส่ำหนักครับแต่ว่าเราใส่กระจกเข้าไปแล้วมันก็ นิดนึง นะครับ สำหรับว่า มีคนถามหลายว่า บ่ใส่กระจกได้บ่ใส่หุ่นได้บ่ได้อยู่ครับ เอาออกไปก็ใส่หุ่น คือ น้องเฟิร์สนะครับบ่าวเฟิร์สเฟิร์สสตูดิโอบ้านนอกนะครับ แกเอาไปแกก็ใส่หุ่น ตรงกลางนะครับ ที่ผมแนะนำให้ใส่กระจกคือว่า ในลำโพงเฮามันจะมีเสียงนกกวักนกอีลุ่ม เมื่อเฮาไปต่อนกกวัก เฮาอาจจะได้นกกวักแล้วได้ยินเสียงนกอีลุ่มฮ้องอยู่ไร่นา เฮาก็สามารถเอาตัวนี้ลงไปต่อนกอีลุ่มได้เลยนะครับมันจะบ่คือจั่งเฮาใส่หุ่นไป ถ้าเฮาใส่หุ่นนกตูมไป ใส่หุ่นนกตูมไปปึ๊บ ไปต่อนกตูมได้ ได้ยินเสียงนกกวักเฮาก็บ่สามารถที่ต่อนกกวักได้เพราะว่าข้างในมันเป็นหุ่นนกตูมนะครับ คลิปนี้ก็มารีวิวบอกลูกค้านะครับว่าเปิดฤดูกาลแล้วนะครับผมก็ เริ่มจะเฮ็ดเพนียดขายแล้วนะครับก็ยังขายคือเก่าตลอดปีนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม นะครับเดี๋ยวผมสิฝากเบอร์โทรไว้ นะครับ ID LINE ก็เป็นเบอร์โทรเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ